สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ ยี่สิบสอง เดือนเก้า หกสี่ นะคะ ก็ลองทำพิธีกรรมนะคะ จุดจุดธูป สามสิบหก ดอกขอ ขออโหสิกรรมขอขมาลาโทษ นะคะ สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า อ่ะก็ลองทำครั้งแรกนะคะ ก็ไม่เคยทำนะคะ ถ้ากรณีว่าจุดธูปนะคะ อ่ากล่าวคำขอขมาเรียบร้อยเสร็จสับนะคะ ก็ดูธูปต่อไปนะคะ ถ้าธูปลุกไหม้ขึ้นมาปึ้มขึ้นมาก็ไม่ผ่านนะคะ ก็ถือว่าการขอขมากรรมไม่สำเร็จนะคะ ไม่ได้รับการอโหสิกรรมนะคะ ก็ต้องทำใหม่อีกหกเดือนก็ต้องมาทำใหม่นะคะ อันนี้ครั้งแรกนะคะ ก็ดูว่าธูปไหม้หมดไหมคะ ก็ไหม้หมดนะคะ ทุก ทุกธูปอยู่นะคะ สามสิบหกดอกก็ทุกดอกนะคะ ก็ไหม้เป็นปกตินะคะ แล้วก็ยังไม่มีการลุกโชนขึ้นมานะคะ ก็จะมีก็จะมีอ่า อ่า ดอกดอกไม้นะคะ ดอกมะลิหรือดอกดาวเรืองหนึ่งกำนะคะ หรือดอกบัวนะคะ ก็ไปเก็บดอกบัวตะกี้ลงน้ำลุยน้ำไปเก็บดอกบัวที่ที่คลองน้ำส่วนตัวนะคะนะคะ ก็ได้ดอกบัวสามดอกนะคะ สามารถเก็บได้สามดอกค่ะ <laughs> ก็เดินลงไปเก็บเองแล้วก็ได้ใบบัวมานะคะ แล้วน้ำหนึ่งแก้วใส่พานนะคะ แล้วก็จุดปักธูปก็ลงปักตรงกลางดินนะคะ กลางแจ้งแสงแดดนะคะนี่ค่ะแดดกำลังส่องเลยค่ะ แดดดีมากนะคะนี่ค่ะ ธูปก็ไหม้นะคะไหม้ดีนะคะ ลองทำดูนะคะชีวิต ชีวิตของเรานะคะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็คือการขอขมากรรม
ขณะนี้ก็ได้
และแล้วการขอขมากรรมของ ข้าพเจ้านะคะ นิตาชาแนลนะคะ ก็ Happy นิตาชาแนลก็ สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะคะ ธูป ธูปทุกดอกนะคะ ไหม้ครบทุกดอกนะคะ แล้วก็ไม่มีธูปลุกไหม้ขึ้นมานะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยขอขมากรรมกลางแจ้งจุดธูปสามสิบหกดอกนะคะ ท่านสามารถกระทำได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ผิดบาปอะไรนะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ในการสำนึกบาปสำนึกผิดนะคะคำสาบทสาบานนะคะ ที่เคยมีมาตั้งแต่อดีตชาติเราก็ไม่รับรู้นะคะ เราก็ไม่สามารถทราบได้เราก็ปฏิบัตินะคะ กล่าวคำขอขมาต่างๆ นานาตามบทนะคะ เดี๋ยวลงไว้ข้างล่างนี้นะคะ เผยแผ่ต่อไปนะคะสำเร็จนะคะไปได้ด้วยดีนะคะ สวยงามนะคะ ราบรื่นนะคะ สาธุสาธุสมหวังดังปรารถนา ดังคำอธิษฐานทุกประการเทินสาธุ